จะพาเพื่อนๆมาดูการเอาเรือขึ้นจากทะเล <laughs> เขาจะต้องใช้เรือขึ้นสาลี่นะฮะ ดูวิธีการขึ้นของเขา สาลี่ก็ทำที่ยึดติดกับรถ แล้วก็ใช้รถลาก นี่ โอ้ แจ๋วเลย ก็ถอยรถลงไป ถอยรถลงไป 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 ถอยลงไปตรงๆ พอถอยลงไปตรงๆเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะเอาเรือ ขึ้นสู่สาลี่ ก็จะมีคนคอยจับเรือ ให้เรืออยู่ในตำแหน่งที่ต้องการ ให้อยู่บนสาลี่ อือหือ คันนี้ล้อบรรทุกด้วย ล้อหน้าใส่แม็กด้วย โอ้โห สุดยอดเลยคันนี้ นี่ครับ แล้วเขาก็จะให้มันตรง จุด ที่ต้องการนะฮะ แล้วก็จะมีสายเป็นสายเบลต์ ดึงขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เรือก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการ โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยครับ ก็จะมี โซ่คล้องเกี่ยวไว้ รถก็จะเดินหน้าขึ้นไป นะครับ เรียบร้อยครับ ไป เรียบร้อย โอ้ น้ำไหลออกท้ายเลย น้ำไหลออกท้ายเลยครับ โอ้ อ๋อเรือเขามีรูรั่วไหนผมขอดูหน่อยดิผมสงสัยเหลือเกินว่าน้ำมันเข้าได้ไง อ๋อเขาจะมีรูรั่วจากด้านล่าง อ๋ออันนี้ปลาเป็น ปลาก็ยังมีเป็นหมึกก็ยังมีเป็นนะฮะดูดิ จุดนี้เขาไว้สำหรับอ๋อท้องเรือมันจะยาวไปฝั่งนู้นด้วยใช่ป่ะอ๋อ
มันเป็นสองฝั่ง
เป็นสองฝั่ง เดี๋ยวเออเออผมหิ้วหิ้วไอ้นี่ เดี๋ยวหิ้วมาแบตออกก่อน มาแบตเรา โอเคนะฮะ อ้าวสวัสดีจ้า ไปไหนมา
พี่ตกปลามาพี่
เลี้ยงเลี้ยงกุ้งไง
ฮะ
เลี้ยงกุ้งเหรอเป็นไง
ผมเปล่าพี่ฟังอยู่ตรงนี้นะพี่เนี่ย
เอาเหรอเออ
เอาเห็นเห็นพี่มาเอามาแล้วพี่
อ่ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก็เพิ่งเพิ่งกลับมา
ผมว่าไปไปเที่ยว นึกนึกว่าไปครับป๊อปมาพี่
เปล่าผมไปกับเฮียโอ ไป
เนี่ยแบบป๊อปตรงนี้นะพี่
เหรอ
เนี่ย
ไหน
เนี่ยตรงนี้พี่ เดินขี่ตรงนี้หน่อยเลย
ไปทางไปทางไหน
เนี่ยไปทางนี้ได้พี่
เอาเหรอเออเขาอยู่บ้านไหม
เอ้ยใส่จะอยู่จะอยู่นาเสือจอร์ดนะพี่
อืม